ไม้อัด OSB นวัตกรรมวัสดุทดแทนไม้จากไม้อัดลานนาบายสุขสวัสดิ์แข็งแรงทนทานใช้งานปลอดภัย ไม้อัด Lanna OSB จากบริษัทสุขสวัสดิ์ไม้อัดไทยจำกัด มีความแข็งแรง ยืดหยุ่น และทนความชื้นสูง ที่สำคัญไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ โดยได้มีการทดสอบเรื่องเชื้อรา โดยใช้แผ่นไม้แช่น้ำ แล้วดูผลตามช่วงระยะเวลา เราไปดูกันครับว่าผลลัพธ์ในแต่ละช่วงเวลาเป็นอย่างไรบ้าง พบว่าไม้อัดของสุขสวัสดิ์นั้นทนชื้นทนเชื้อราได้ดีกว่าไม้อัดทั่วไป นอกจากนี้ยังมีการทดสอบเรื่องตัดไม้ ถ้าเป็นไม้ OSB ทั่วไปจะเป็นไส้ไม้ยางพารา ที่เนื้อไม้จะนิ่มกว่าจึงมีความหนาแน่นน้อย แต่ของสุขสวัสดิ์เป็นไม้เนื้อแข็งที่เนื้อไม้มีความหนาแน่นมากกว่า แข็งแรงกว่า และไดคัตได้ ความหนาแน่นสูงทำให้เกิดฝุ่นละอองตอนตัดไม้น้อยกว่า ใช้กาวคุณภาพพิเศษในการผลิต ไม่ก่อให้เกิดสารฟอร์มาลดีไฮด์ที่เป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ ปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้ใช้งานและไม่มีกลิ่นฉุนอีกด้วย ใครที่สนใจสินค้าอื่นๆ สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมของไม้อัดลานนาบายสุขสวัสดิ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วัสดุ ดอท คอม ได้เลยนะครับ